ปาดเข้ามาพี่น้อง ดอกที่สอง เบิ่งดอกที่สองซอยกันพุ้นนะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far.
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้า มากับหมู่ ป่ารถไฟใกล้ๆ ทางรถไฟพี่น้องจ้า เมื่อคืนฝนตกริน ไปลุ้นนำกันเด้อจ้า ว่าสิได้เห็ดบ่พี่น้องจ้า แม่ไอดาก็ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ที่ยังบ่ลืมแม่ไอดาเนาะจ้า ไปเก็บเห็ดนำกันเลยจ้า มาแล้วดอกแรกแหกหมานพุ้นน่ะ อุ้ย ยังงาม ฝนตกรินเมื่อคืนพี่น้องจ้า เห็ดลื่นๆ มาแล้วดอกแรกแหกหมาน มื้อนี้มาป่ารถไฟกับหมู่ ปาดเข้ามาพี่น้อง ดอกที่สอง เบิ่งดอกที่สองซอยกันพุ้นนะ ปืด ปาด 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 หมานหมาน โอ้ ถอยมาดอกนี่เหยียบมันเหยียบ ดอกน้อยๆ นี่ พี่น้องจ้า เบิ่ง ใกล้ๆ รถไฟดิพี่น้อง อยู่ใกล้ทางรถไฟ บ่ทันได้ไปฮอดไสดินี่ ดอกนี้เฝ้าละ สามดอก พี่อีกสี่ดอก ดอก ไปสามดอก สี่ดอก เน่าสามดอกนั่น อุ้ย มื้อนี้เห็ด มีแต่ดอกอ่อนๆ อ่อๆ เลยพี่น้องจ๋า ขาก็งามๆ ปานนี้ ดอกน้อยๆ นี่เป็นไดเนาะนี่เนี่ย โอ้ ขาแน่นดีตัวละพี่น้องจ๋า เบิ่ง พี่น้องจ๋า ดอกนี้งามคักพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น อุ้ย สวยงาม ดอกงามงาม เห็ด ขาบวมด้วยเนี่ย ขาบวมต้องตัดออกแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า มาพี่น้องจ๋า มึงเนี่ยนี่ กำลังตะปุติปิออก ดอกน้อยๆ กำลังน่ากินพี่น้องจ๋า เบิ่ง พุ้นน่ะ พี่ ว้าย เป็นตุ้มเป็นตอ พี่อีก เบิ่ง พี่ดอกใหญ่เพิ่นพี่น้องจ๋า เบิ่ง ปาดโถ อื้อหือ เบิ่ง อื้อหือ เห็ดก็สิเปื้อนแน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า ฝนตกก็ระเปียก เบิ่ง งามคักงามแน่พี่น้อง กำลังเอาะๆ กำลังกรุบๆ ส่ำนี้กำลังแซ่บ แล้วก็ขาเพิ่นดีดี กำลังเอาะๆ เลยป่านี่ มื้อนั้นไปป่าเพิ่นมีแต่ดอกกันใหญ่ๆ แต่ละป่าความชื้นก็บ่คือกันเนาะพี่น้องจ๋า บางป่าก็ออกทีหลัง อีกดอกหนึ่งอะพี่น้องจ๋า อุ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย โดนกินขาเพิ่น ดอกงามๆ เนาะเห็ดไหม
จ้ะ
งามกว่าป่าเฮาไปหมู่บ้านอีก นี่มันหยัง เห็ดเผิ้งเกาลัดดอกนี้งามๆ ขึ้นคู่กันกับเห็ดเผิ้งโชค เห็ดเผิ้งอันหวาน พุ้นน่ะ เอ้ย ถากตัวบักใหญ่เลย อยู่ดอกมัน
มีดอกหนึ่ง
เก็บเอาซะที เห็ดเกาลัดตุน
เจ้าก็สิบ่เอาเนาะ
เอา ถ้าดอกงามๆ มันบ่เห็นเด้เนาะ ก็สิบ่ได้เอาแล้ว ก็มันเห็นก็เอา ก็ยังว่า
เดี๋ยวห้อยเขาไงเอาใหญ่
ตาไผตามัน
เดี๋ยวห้อยเขาไงเอา จะเบิ่ง
สามเขาเถาะเอาไง บ่แม่นเฮาไง <laughs> สะออดนำเขาไงอยู่นั่น
หนูบ่เห็นเลย
ต้องไปซะ
ช่วงหนูบ่ได้ด้วยนั่น
ต้องไปซ่าๆ น้องเอ๋ย หันไปไวๆ พี่กะวินคือกัน หาเห็ดอันไวๆ หาบ่ค่อยได้ดอก แล้วก็ห่วงย่านบ่ทันหมู่บัดนี้ อัน เออ ย่านหลงหมู่กับพ้องกัน ถ้ามากันหลายๆ คน ถ้ามาน้อยๆ คนก็คอยไปจั่งซั้นสิคือเด้อ สิได้เห็ด อ่ะ พี่น้อง ดอกงามงาม นี่คันดอกในป่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าเบิ่ง ป่าต้นโอ๊กหรืออิหยังเพิ่นเอิ้นนี่ มันสิดอกขาวจนผ่อน แล้วฮากเพิ่นก็สิอยู่ตื้นๆ แบบนี้ งามคักงามแน่ ขาสวยงาม นี่ ดอกเอเลยนี่ พูนอีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกเอๆ หม่องใดที่เฮาเข้าว่างหันอันนั้น พี่ลืมแล้วเด้ย่า หม่องเฮาเข้าว่างหันอยู่ไส
เอานี่ล่ะ เฮาสิย่างไปนี่ล่ะ
ติ จั่งซั่นแหล้ว ลืมแล้วเด้ย่า
คันเจ้าย่านลืมเจ้าก็ย่างเลียบทางนั่นก็ได้
ก็นั่นแหละ เฮาสิ นั่นแหละ เฮาต้องจ้องอยู่หนทางแหละ ป๊าด ดอกนี่มัน ป๊าด ขาแม่ พู้นน่ะ โผล่ขึ้นมา ดอกตอเปาะมันจะหักแถมไง ป๊าด พู้นน่ะ เออ สองดอกแฝดเลยพู้นน่ะ ใหญ่แน่อยู่ ยาย สองแฝด
ดอกเดียวเต็มตาแล้ว เรากลับบ้านแล้วมั้ง
<laughs>
ติ
ดอกเดียวบานเพอเวอร์
ไอ้แน่นพุ่นได้ ป๊าด ดอกใหญ่พุ่น
มื้อวานข่อยก็ได้จั่งซั่นแหละ เต็มกะตาไวๆ ก็ย้อนแบบนั้นแหละ ข่อยอยากได้ดอก อยากได้ดอกอ้อๆ มันไหม มันจั่งกินแซ่บกรุบกรุบกรุบ
พุ่นเมื่อแล้วบ่
อดสวรรค์ แล้วว่าสิกล้าเมือ มันแม่นเราพกมาสองกะต่าพุ้นเดี๋ยวว่านี่ ดอกนี่เบิ่ง
สามดอกพุ้นเจ้า
ป่าเห็ดงามงามพี่น้องจ๋า น่ะ ใบไม้ก็เริ่มเหลืองละ มาป่าใกล้บ้านก็หมานอยู่พี่น้อง พู้นฝรั่งก็เก็บเอาอยู่ กำลังเอาเปาะแอะแปะ เอาเปาะแอะแปะ นี่อีกดอกนึง ดอกงามงาม
พี่จะได้อีกบ่ ฮะ
ใช่
พี่ ป๊าด เราก็ตาดีแท้ นู้นวันพี่แก้วดินี่
ดอกนี่พี่น้องจ๋า น่ะ ป๊าดเถอะ โอ้ย ขา ใกล้ทางออกแล้วพี่น้อง พ้อดอกหนึ่ง สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้องจ้า หมานเติบอยู่จ้า มาเก็บใกล้ๆ บ้าน ป่ารถไฟ มารถไฟประมาณ 15 นาทีพี่น้องจ้า แค่นี้ก็ได้แกงบักใหญ่แล้วจ้า คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามและสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า นี่ได้เห็ดมาแล้วนะพี่น้องจ้า อันนี้แม่ดาก็สิมาทอด ทอดกินกับมายองเนส น้องไอดามักมักนี่ นี่ดอกใหญ่ๆ มันก็บ่ได้เฒ่าหลายพี่น้องจ้า ขาสวยงาม สิทอดให้น้องไอดากินกับพ่อ แซ่บๆ เห็ดงามงามพี่น้องจ้า อันนี้ก็ทอดแล้วจ้าพี่น้อง นี่นะ ดอกอ่อนๆ นี่สิทอดแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ดอกแก่ๆ แน่กะแซ่บสำหรับน้องไอดากับพ่อไอดา แซ่บแซ่บนี่นะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าแม่ดาก็แวะซื้อแตงดองซื้อมายองเนสมาให้น้องไอดาเนาะพี่น้องจ๋าเห็ดสดๆป่านี่เห็ดงามงามพี่น้องจ๋าป่านี่เห็ดงามคักแม่ดากำลังสิทอดอีกตอนนี้ทอดพอให้น้องไอดากินก็เพิ่นหิวแฮงเพิ่นเลิกเรียนมาเนาะพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะกินเห็ดทอดครับ
เอาเลยเอิ้นพี่น้องนะลูกหลาน
พี่น้องครับมากินนำแม่ดาด้วยครับ
อ่ะกินเลย
อันนี้ซอสอันนี้ไม่อร่อย
ซอสอันนั้นเพิ่นบ่มักเพิ่นว่ามันเปรี้ยวเพิ่นนั้นเลยกินอันนั้น เป็นยังไง
อันนี้เปรี้ยวกว่า แต่ว่าอร่อยกว่า
คุณทอดยังบ่เสร็จเด้พี่น้องอะยังอีกทอดเสียงทอดอยู่เพิ่นถ่าใบถ้าพอ เป็นได้ลูกหลานยกเบิ่งดู
อร่อยมาก
ดอกเห็ดนั่นจิ้มนั่นแซ่บคักบ่กินใส่แตงเปรี้ยวนำลูกอร่อยแตงดอง
อันนี้ไม่เอาเพราะว่าที่นี่ใส่แตงเปรี้ยวด้วย
อ๋อโอเคค่ะ แต่อันนั้นอร่อยกว่าใช่ไหม
อืม
อันนั้นคืออะไร น้ำจิ้มยังไงบ้างมายองเนสอะไร
ใส่ข้าว
ใส่ไข่อ๋อ
แล้วก็แตง
อ๋อไอด้าชอบแบบนั้นใช่ไหมลูก โอเค อันนี้แม่ไว้ให้แม่กินแม่ชอบเปรี้ยวๆพี่น้องเก็บมาใหม่ๆแล้วก็มาทอดเลยจะเป็นแซ่บคักแซ่บแน่นี่แม่ไปเก็บป่ารถไฟใกล้ๆบ้านนี่กับหมู่พุ่นน่ะ นี่นี่เห็ดสดๆอยู่เลย อุ้ยตกใจเสียงอะไร อันนี้ทอดเอามาอีกแล้วพี่น้องจ๋า
อันนี้ไม่กินให้พ่อ
ปิดเอาบังหน่อยอันนี้ทอดมาใหม่พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเห็ดไอเห็ดดอกใหญ่ที่แก่นิดหน่อยเฒ่านิดหน่อยนะพอน้องไอดาแล้วมักกิน มักกินเบิดเหรอวะพ่อกับลูก
แล้ว
อิ่มแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปลูกหลากินเหยียบเบิดพี่น้อง ทอดให้พ่อกับลูกกินเรียบร้อยแล้วถ้วยจานบักใหญ่พี่น้องจ๋ากินเบิดอิ่มเรียบร้อยแล้วบัดนี้แม่ดาก็เอาดอกที่มันน้อยๆมาผ่าเบิ่งพี่น้องจ๋างามงามแน่นดีดีขาเพิ่นบ่เปื่อยบ่มีแมงเจาะเด้พี่น้องจ๋าเบิ่งงามงามที่เหลือแม่ดาก็สิมาลวก ลวกเก็บใส่ช่องฟรีซใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องจ๋าก็สิเอาไปให้ปู่กับย่าให้เพิ่นได้กินนำซะก่อน นี่แม่ดาใส่ถุงเรียบร้อย ต้มแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า
Deep in the shadows, I know it's hard.